ยแต่ละจุ่มงามคัก ตัวนี้แดงจ้ะ อาหารสม
ขึ้นมาล้างเพิ่น
โอ้ยจุ่มกันอยู่เลยบ่ อ้าวแจ็คพอต
มันยังละสะฝนมัน
พอเขาดงบัน
อืม
โอ้ยหมูสีอีกแล้ว แบบงามเลยหมูสี โอ้ย แพ็คคู่ เหยียบที่นั่นก็มีเด้อจ้ะ จะฝนบ่เห็น
อืม
อ้าว หมูนี่ก็สวยๆงามๆเนาะ
แดงๆช้ำๆเลยครับผม
หวานสีแดงบ่
อืม
สีแดงสีแดงๆออกนี่ตกถ่ายเลยจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่เจ็ดมิถุนายนหกแปดวันนี้สาวฝนกับพาพี่พาน้องขึ้นภูคือเก่าจ้ะกลับไปลุ้นไปชมกันว่าสิมีบ่จ้ะเพราะว่าสาวฝนก็หยุดไปมื้อหนึงเนาะจ้ะไปจ้าไปลุ้นไปชมกันเลยจ้าจางกุ้งขึ้นมาแล้วจ้ะ
สวัสดีครับผม
<laughs> ย่างขึ้นท่าสั้นเมื่อยวะ
เมื่อยจักหน่อยครับ
ไปจ้าถ้าลุ้นจะชมกันเลยจ้าโศกสิมันสำได้จ้ะ
อืมปานนี้
หมูเล็กแหงมันเนาะขนาดเขามาเห็ดทับนอนอยู่เนาะ
แม่นครับ
ยังเหลือไว้ให้อยู่จ้า แดงดวง ตัวแข็งแล้วหน่อยนะออกเลยนะ
ออกเลย
เลื่อนคัก
ดอกหนึ่งอยู่ใต้ตึก
เอาเลยบ่
อืมเอาเลย ตามนุ่นตามเบิงเด้อครับผม สภาพป่ามื้อนี้ก็ค่อนข้างที่เป็นจังได๋สาวฝนชุ่มชื้นบ่ สาวฝนว่าช่ำแห่งสภาพป่าครับ นะตามเบิ่งนำกันความสุขความหมานสิส่ำใดครับ
ใช่เนาะ บอกเลยนะ
ยังเหลือความสมบูรณ์ไว้ให้เบิ่งอยู่เด้อครับ
เท่าชิมืดเนาะ
ลักษณะการเฮ็ดออก ใกล้ๆสิวายแล้วนะสาวฝนเนาะ
จ้ะ เห็นเรื่อยๆอยู่จ้ะลุ้นน้ำกัน จะเป็นทรงใดนะจ๊ะมา
แล้วแม่นแล้วครับ ระโงกดอกช้ำแห้งเด้อครับผม
แต่ดอกบานดอกเทาทิ้งไอ้ ฝนตกหนัก
ปาดออกเลย ได้ก็อย่าเอา เอาไว้
บ่เอานะ อ้าว มือนี้ก็สวยๆงามๆนะ
แดงๆช้ำๆเลยครับผม
หางสีแดงบ่
อืม
สีแดงสีแดงๆออกนี่ตกถ่ายเลยจ้ะ
โอเค
เห็ดเหลืองไว้
เหลือมไหวบ่
คือสิออกเรื่อยๆบ่ปีนี้
น้ำพระท่านท่วมคลองอยู่เลย
เอาใส่นะ
งามแฮง
จ้ะในขออภัยนะทำความสะอาดดีๆจ้ะ
แม่นครับ บางครั้งบางทีอาจจะไปลงคลิปเสมอเนาะสักคนเนาะ
จ้ะ
ก็ขออภัยในเด้อครับผมลูกหลานติดภารกิจติดงานครับต้องกลับไปประกอบรถเนาะสักคนเนาะ
จ้ะ ว่าแถวเก็บเห็ดนี่ก็สถานการณ์
ครับ
ตึงเครียดบ่ฮู้ว่าสิได้เก็บฮอดมื้อใดนะ
แม่นครับฝากซอยเป็นกำลังใจในเด้อครับอย่าถิ่มอย่าปาไปใส่ครับผม บางเทื่อการตามมาเฮ็ดก็มาไกลเนาะมื้อนี้ก็ขึ้นภูไกลอีกแล้วครับผม
จ้ะ
นี่ครับสภาพพื้นป่าเฮาสมบูรณ์แฮงพุ่น ไปเลยครับผมจะพาแผนกองไว้เบิ่งครับ
โอ้ยที่นะคะ
แต่เฮ็ดก็พอได้อยู่ได้เก็บอยู่เด้อครับผมไปทุกคน พาชมบรรยากาศชมธรรมชาติไปนำเลยครับผม
ใจใจ
บรรยากาศป่าเฮาพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาได้เบิ่ง งอกสวยๆงามๆมีจักดอกเลยอยู่นี่
เป็นสามนะ
ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับมื้อนี้ ได้แกงหนึงแล้วเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
ครับ ตามเบิ่งนำกันนี่ครับว่าสิ พอหมู่อลังการให้พี่น้องเฮาได้รับชมบ่เนาะ
จ้า
ใช่ละคือบ่เก็บให้เบิดเนี่ย
ใช่นะ
อันละ
โอ้กำลังดันดี
โอ้ยเนาะ
มันสั่นตี
เป็นจังได๋บ่ได้มามื้อหนึงออกอาการบ่
อาการ เป็นสีขาวจ้ะ เสียงธรรมชาติเด้อจ้ะ เสียงนก กำลังพอดีค่ะ โอ้ย แพ็คคู่ เหยียบที่นั่นก็มีเด้อจ้ะ จะฝนบ่เห็น โอ้ยนะ อะไร อืมเป็นยังไง กำลังลืมตา
มีใครบ่ทางนั้น
อยู่จ้ะแต่บ่เอา เรียบร้อยจ้ะ
เอาไว้เนาะ
พี่น้องเฮาก็เหยียบไปเลย เอาอยู่บ่ซะ
อืม
เอาเนาะ
ยังบ่เห็น
จ้ะกำลังมื่นตา
ขึ้นมาเมื่อเช้านี่บ่นี่
จ้าแม่นจ้ะ
ครับ ผู้เพิ่นมานอนเพิ่นเมื่อเหรอครับ
เอาไปดอกมันยังดีนะ
นี่แหละครับ
ถือกินคักนี่
เห็ดช่วงนี้อร่อยบ่ <laughs>
อร่อย อืม สวยเนาะ
เกิดว่ามันเห็ดปวกโพ
ดันเลยเนาะ
โอ้ยดอกนี่ ที่จะได้ละเซาฝน
คือคักแต่ละสร้างเลย เต็มไม้เต็มมือดีแฮะ โอ้ยหมูสีอีกแล้ว แบบงามเลยหมูสี รุ่นเดียวกันเบิด สุดยอดเลย จ้ะมาเพิ่นรุ่นเดียวกันอีกอะยายมาพี่
คือบ่เกิดต่อกันเลยเนาะ
นี่
สิเป็นจั่งใดอยู่วะเด็ดบ่
ต่อกันเลยเด็ดแล้ว โอ้ย ทางยางคักๆ จ้าสะฝนลงมาจากผู้บางคำบากอะจ้ะนี่เห็ดยอดที่ของเฮาที่ใดตอนนี้แต่ว่าสะฝนจะพาพี่พาน้องไปอีกหมายเด้อจ้ะถ้ารุ่นถ้าชมกันว่าสิพอเฮ็ดหยังจ้า จ้าเก็บออกจากกระตาแล้วจ้ะพี่ละโงกแดงละโงกขาว ได้ประมาณกิโลหนึ่งจ้ะนี่ ฝนก็ตกห้ามไรเพราะว่าเฮ็ดกะสิวะว่ายแล้วล่ะจ้ะ เป็นเห็ดเผิงกับเห็ดบดดินจ้าไปลุ้นไปชมกันว่า สะฝนสิพาพี่พาน้องขึ้นภูพิกัดภูพระลานสูงนี่สิมีเห็ดหยังเกิดจ้า อ้าวดอกแรกแหกมันของภูพระลานสูงจ้ะเป็นเห็ดเผิงแดงขาลายเอาเด้อ ไปจ้ามันจ้ะ มีคนขึ้นมาแล้วเนาะ ตั้งจุกฟูจีเค ได้อยู่เลย เห็ดไข่ดง กำลังงามกำลังพอดีเลย ไข่ดง ตำปนจ้ะ ขาเพิ่นเอาออกเลยจ้ะขาเพิ่นหุ่นเวลาตำปน พอแล้วงอกแล้วจ้ะ ผึ่งเลือด งามเลย อีหยังไงเลย ป๊าด โอเค อ้าวแจ็คพอต
มันยังละสะฝนมัน
พอเขาดงบัน
อืม
จะเป็นทรงไหนเนาะ
ตามดุนตามเบิ่งนำกันเด้อครับผม
อืมหอยเด้อจ้ะ เขาดง
ของขาวบ่
อืมแม่ อุ้ยจุ่มกันอยู่เลยบ่ งอกสม อืม อุ้ยแต่ละจุ่ม งามคัก ตัวนี้แดงจ้ะ อาหารสม
ขึ้นมาล้างเพิ่นเนาะ
อืมเพิ่นได้จนหล่นตาเนาะ
แม่นครับ
เขาดงเพิ่นก็ได้จักดอกซะ
สามสี่ดอก
จักออกจังใด
ออกบ่ทันคัก
ตัวหารเพิ่นมาจักเนาะ
แม่น ดอกดอเพิ่น
อืม อืม ดอกขาวๆเลย อืมออกอีกแล้ว ว่ายังห่างแห้งเนาะ
แม่นอยู่ครับ
งามคักแล้วเนาะ สองดอกนี่ก็ต้องอ้อๆเลยจ้ะ โอ้เราคนบ่เห็น อ้าวจะได้ดอกก็ต้องออกอีกเนาะ
แม่นอยู่
โอ้เดี๋ยวข้าวดงก็ตามมา พี่พี่พี่นี่ไง
ใช่ล่ะ
พี่พี่ พี่เห็ดตัวนี้ ดอกว่า โอ้ย พี่จะคนกายมาเห็นดอกนี่เนาะ
จักดอกอยู่นี่
เห็นสองปุ๊บ หมวกขาว สีขาว
ขาวน้อยกับขาวใหญ่บ่
<laughs> เห็ดถึงสูงเอ้า ขาหลุด เป็นเห็ดผึ้งหวาน สมอีกสอน เอาเลย เอาสิเลยนะ ขออนุญาตด้วยพี่น้องจ้ะ ล้างมือแน่ก็ได้ ตาก็ว่างไว้ไกลให้ มือ
ดอกน้อยก็มีเนาะ
อร่อยเนาะ
ค่อยๆเฮ็ดเอา
ต้นนี้เพิ่นสีฟอบ่จะฝนเบิ่งกัน นี่
แม่
อีหลี
ไป สาวฝนก็เนียม มือจับเฮ็ดแต่ว่าเนียมหา
หาก็หลายแฮะ ออกเต็มห่มเต็มเบิ่งเลย แต่ใหญ่ๆนะ
ยัง เฮ็ดบ่
เด็ดเด็ด อืม มันก็ได้จ้ะมันเดียว ล้างเลยวะ คักเนาะ ไป เหลืองจ้ะ สีขาวจ้ะ
ครับผม
มันซ่อนขาเพิ่น
อืม แดงเด้อครับผม นะครับ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวงามเนาะ
แม่น เอามาไหมครับผม
เอาอีกเดียว
อืม
จ้าสะฝนพาพี่พน้องสรุปยอดเฮ็ดบุนี้จ้ะโอ้ยหมานหล่นตาอยู่เด้อจ้ะสองไม้จ้ะ ไม้ที่สองมีเวลาแป๊บเดียวจ้ะพี่น้อง สิมีเห็ดเผิงขาวดงเห็ดละโงกเห็ดเผิงเลือดจ้ะ ก็เห็ดเผิงแดงขาลายเนาะจ้ะไม้ภูพระลานสูง ขึ้นไปบ่พอชั่วโมงจ้ะเพราะว่าเพิ่งคำก่อนเนาะจ้ะก็เลยได้ลงมาจ้ะถ้าเป็นพิกัดภูบางคำบาก็ได้แต่เห็ดละโงกจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะ หาลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิโศกสิมันส่ำใดจ้าสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้ะสวัสดีจ้า